Power Bank ที่มีสายชาร์จในตัว มีหัวเสียบชาร์จตัวมันเองด้วย ผ่านมาตรฐานมอกและมีรับประกันให้ถึง 2 ปี และนี่คือ Power Bank 15,000 มิลลิแอมป์จาก Acmic เดี๋ยวนี้ใช้ power bank เราพกตัวเดียวจบเลยครับ สายเสยอะไรเนี่ยไม่ต้องเอาไปด้วย เพราะมี power bank ที่มีสายในตัวอย่างตัวนี้มีทั้ง Type C และ Lightning พอจะใช้ก็แค่แงะสายออกมาเสียบชาร์จได้เลย ใช้เสร็จก็พาดสายเก็บไปเลยครับ มีบล็อกมีล็อกเก็บได้เรียบเนียน จะเสียบแบบมีสายฝั่งนี้มีพอร์ตมาให้อีก 2 พอร์ต ทั้งพอร์ต Type C รองรับ Power Delivery ได้ถึง 20 วัตต์ และพอร์ต Type A ที่รองรับ Quick Charge 3.0 ความเร็วสูงสุด 22.5 วัตต์ ยังไม่พอตัวนี้มีขาเสียบชาร์จ power bank ชาร์จตัวมันเองด้วย เจ๋งเลย ไม่ต้องพกสายพกหัวชาร์จไปเพื่อเสียบชาร์จ power bank อีกทีหนึ่งแค่กางขาออกมาเสียบปุ๊บ ขึ้นชาร์จได้ทันที ลองทดสอบเสียบชาร์จ Samsung S25 Ultra ที่มีความจุแบต 5,000 มิลลิแอมป์จากแบต power bank เต็ม 100%ผมชาร์จมือถือ Samsung เนี่ยได้ทั้งหมด 2 รอบกว่าๆนะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งตรงนี้เป็นขาตั้งนะครับ สามารถใช้นิ้วเลื่อนออกมาได้แบบนี้ เอาโทรศัพท์วางเกี่ยววางพิงแบบนี้ได้เลย power bank ที่ครบเครื่องจบในตัวเดียวจาก Acmic ที่สำคัญมีรับประกันให้อีก 2 ปีด้วยสบายใจได้ยาวๆ มีให้เลือกหลายสีกดดูและเลือกซื้อได้เลยที่ตะกร้าเป็นตะกร้าของแบรนด์ Acmic เขาเองจัดเลยครับ